ช่วงเปิดใจไขปัญหาสนับสนุนโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ช่วงเปิดใจไขปัญหานะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่กับคุณพลาย ภิรมย์นะฮะผู้ประสานงานรณรงค์ด้านสารพิษกรีนพีซเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเรียนถามก่อนเลยแล้วกันนะ พอพูดถึงกรีนพีซเนี่ยหลายคนคงถามทำอะไรบ้างนะฮะ
เอาเฉพาะในประเทศไทยแล้วกันนะฮะประเทศไทยเองเนี่ย
ครับ
Greenpeace เข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยประมาณ สิบ ปีนะฮะจากการเราก่อตั้งออฟฟิศครั้งแรกเนี่ย ประเด็นที่ Greenpeace ในประเทศไทยหรือ Greenpeace เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยรณรงค์นี่มีอยู่
ครับ
สาม ประเด็นหลักๆด้วยกันก็คือ หนึ่ง คือเรื่องสารพิษ
อืม
รณรงค์ให้ ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเลิกใช้สารพิษ
ครับ
นะฮะอันที่สองเองเกษตรกรรมเกษตรกรรมยั่งยืนก็คือรณรงค์ให้ภาคเกษตรเนี่ย มุ่งเน้น เกษตรอินทรีย์นะฮะแล้วก็ไม่เอา
ครับ
จี เอ็ม โอ นะครับอันที่สามเองเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่สำคัญเหมือนกันก็คือประเด็นเกณฑ์เกี่ยวกับพลังงานและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าดูในรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นหลายต่อหลายงานนะที่ Greenpeace ทำมาโดยตลอดนะ
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของ จี เอ็ม โอ เนี่ยก็รณรงค์มาโดยตลอด แล้วก็สารพิษล่าสุดนี่มีการเข้าไปดูแลเรื่องของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ใช่
เป็นยังไงฮะ
คือ Greenpeace เนี่ย รณรงค์เกี่ยวหยิบยกแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมาใช้ในการรณรงค์เพราะว่า
ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาเองเนี่ยถือว่าเป็นแม่น้ำเส้นเลือดสายหลักของประเทศไทยคือเวลาพอพูดถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคนก็จะให้ความสนใจแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาเองเนี่ยยังเป็นแหล่ง
อืมอืม ครับ
นะฮะที่ รองรับมลพิษจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะเยอะนะฮะประมาณสัก
ครับ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโรงงานเนี่ยจะอยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
แล้วก็แล้วก็กำลังประสบปัญหามลพิษด้วย
แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราดูทั้งสายเนี่ย อย่างแม่น้ำเจ้าพระยาก็มาจาก อ่า นครสวรรค์ถูกไหมฮะแล้วก็มาลงที่อ่าวไทยที่สมุทรปราการอะไรตรงนี้
นครสวรรค์ ครับผม ใช่ ใช่แล้วครับ
ระหว่างทางมันไม่ได้มีเฉพาะอุตสาหกรรมหรือเปล่า มันมีระหว่างทางมันมีครัวเรือน มันมีภาคเกษตรกรรมที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาอันนี้เราไปดูแล้วมันเป็นยังไง
ใช่ถูกต้องใช่ ฮะฮะฮะ อันนี้อันนี้คือคือคือจะขออธิบายอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วปัญหามลพิษทางน้ำเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากภาคอุตสาหกรรมอย่างเดียวอันนี้ถูกต้องแหล่งกำเนิดมลพิษเองเนี่ยมาจากชุมชนนะฮะหรือว่าน้ำทิ้งจากครัวเรือน
ครับ
สองก็คือจากเกษตรสามก็คือจากอุตสาหกรรมแล้วจากชุมชนเองเนี่ยมีปริมาณมากที่สุดด้วยซ้ำเกษตรเนี่ยรองมาอุตสาหกรรมเนี่ยถือว่าเป็นปริมาณเล็กน้อย
ครับ อืม
ก็เยอะแต่ว่าน้อยที่สุดนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงความสกปรกแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมสกปรกที่สุด
อืม
แล้วก็น้ำทิ้งจากครัวเรือนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกในเชิงของสารความสกปรกในรูปของสารอินทรีย์
ครับ
คือสามารถย่อยสลายเองได้คือเขาปล่อยออกมาเนี่ยมันจะส่งผลให้น้ำเน่าก็คือออกซิเจนน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะมันมีพวก
ครับ
สารอินทรีย์นั้นเยอะมันต้องการออกซิเจนในการย่อยสลายเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เกิดน้ำเน่าแต่ว่าในการเชิงการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็คือจะต้องแก้ปัญหาโดยการบำบัด
ครับ ครับ
ใช้น้ำน้อยไม่ทิ้งขยะลงไปแล้วก็บำบัดน้ำ
อ่า
ในส่วนของอุตสาหกรรมเองเนี่ยมันจะมีความสกปรกมากกว่า
ครับ
การบำบัดอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้บำบัดอย่างเดียวอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้จะต้องแก้ปัญหาที่ต้นทางด้วย
ครับ งั้นผมถามอย่างนี้ว่าตอนนี้ในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยวิกฤตหรือเปล่า
คือถ้าถามผมนะฮะผมบอกว่าวิกฤตเพราะมันไม่ควรที่จะต้องเน่ามันไม่ควรที่อ่ามันไม่ไม่ควรไม่สมควรที่จะต้องเน่าเสียถึงอ่าในมีมีคุณภาพที่แย่เหมือนในปัจจุบันนี้แต่ถามว่าถ้าวิกฤตในลักษณะที่ว่าเน่าแล้วเน่าสนิทอะไรเงี้ยคงไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
ครับ มีมีตัวเลขไหมฮะอย่างไงคืออย่างตอนบนอย่างเงี้ยไม่มีไม่ค่อยมีอุตสาหกรรมนะนครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยก็
คือ อ่าเอาเป็นว่าเอาว่าปล่อยอ่าอ่าแบ่งแบ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสามส่วนด้วยกันอ่ะตอนบนตอนกลางตอนล่างจากนครสวรรค์มาเนี่ยจนมาถึงตอนกลางที่ช่วงอยุธยาลงมานะฮะถึงกรุงเทพอ่านนทบุรีลงไปถึงสมุทรปราการเนี่ยน้ำเน่าเสียลงมาเรื่อยๆคือคุณภาพน้ำแย่มาเรื่อยถ้าดูปริมาณออกซิเจนดูง่ายๆแล้วนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันวิกฤตก็คือว่าเราพบสารเคมีอันตรายเจอ
ครับ ครับ
ในตะกอนดิน
อืม
นะฮะในลำคลองที่อย่างในล่าสุด Greenpeace ลงไปศึกษาเนี่ยก็คือว่าลงไปตรวจนะฮะคลองอย่างคลองสำโรงคลองบางนางเกรงซึ่งมันเป็นแหล่งที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมาตั้งเยอะเป็นร้อยๆโรงงานเป็นพันๆโรงงานว่างั้นเถอะเราพบแล้วว่าน้ำทิ้งที่ออกมาจากโรงงานตัวอย่างที่เราไปเนี่ยที่เราไปสุ่มตรวจเนี่ยเจอสารเคมี
ครับ
ประเภทอันตรายที่มันไม่สามารถที่มันคงอยู่ในสิ่งแวดล้อมสามารถสะสมได้ในห่วงโซ่อาหารแล้วมีความเป็นพิษสูง
ครับ
สารก่อมะเร็งรบกวนฮอร์โมนเนี่ยเจอในน้ำทิ้งและเจอในคลองที่สำคัญเจอในตะกอนดิน
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ชี้เห็นว่าความเสี่ยงของแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะเป็นแหล่งรองรับมลพิษประเภทนี้เนี่ยมันสูง แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเจ้าพระยามีการปนเปื้อนหรือเปล่าแต่มันก็ต่อกันคลองนี้กับแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะแม่น้ำเจ้าพระยาค่อนข้างใหญ่ในการที่จะลงไปตรวจเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ครั้งเดียวแล้วมันจะต้องเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่
ครับ แต่ถ้าดูอย่างนี้มันก็คือมันจะสะสมช่วงสมุทรปราการถูกไหมฮะถ้ามันเป็นตะตะกอนที่มันอยู่ในตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็มีความเสี่ยงใช่ฮะ คือมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วตรงไหนที่มีโรงงานแล้วเป็นโรงงานที่ใช้สารเคมีอันตรายเป็นโรงงานที่มีกระบวนการผลิตที่ไม่สะอาดแน่นอนปล่อยลงมากับน้ำทิ้งน้ำทิ้งตรงนั้นเนี่ยมันก็ลงสู่ท่อลงสู่คลองคลองก็ลงสู่แม่น้ำแม่น้ำก็ลงสู่ทะเลใช่ไหมฮะตรงนี้มันก็คืออาจจะมีการปนเปื้อนมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนสารพิษเนี่ยตลอดตลอดตลอดตั้งแต่การปล่อยลงมา
แล้วถ้าดูอย่างนี้แล้วแนวทางในการที่จะ ช่วยทำให้ผมผมเข้าว่าเข้าใจว่ามันคงกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
คงคงคงทำจริงๆกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าคงทำไม่ได้แต่ก็มีหวังนะฮะถ้าทุกวันถ้าถ้าถ้าวันนี้เนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเลิกใช้สารพิษไม่ปล่อยน้ำทิ้งใช่ไหมฮะภาคภาคประชาชนด้วยอันนี้ก็เป็นความหวัง
มันจะทำได้เหรอ อ่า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 
ใช่ไหมฮะเป็นความหวังอันนี้เราพูดพูดในแง่บวกไว้ก่อนใช่ไหมฮะเพราะว่าฟังด้านลบมาเยอะละ
ครับครับ
แต่ว่าสิ่งที่มันทำได้เองเนี่ยก็คือว่านอกจากปัจจุบันเนี่ยคือปัญหาเนี่ยเขาคิดคือแนวคิดของคนการแก้ปัญหาของรัฐบาลเองของภาคอุตสาหกรรมเองก็หรือว่าประชาชนทั่วไปก็มักจะเข้าใจว่า บำบัด
อืม
คือแก้ที่ปลายท่อ
อืมอืม
คือน้ำเสียปล่อยออกมาจะทำยังไงให้มันสะอาด
อ่าก็ทำให้มันสะอาดที่สุดละ
ซึ่ง อ่าซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอ
แต่ว่ามันยังมีมันมันมันยังมีสารพิษอยู่นะ
ใช่แล้วก็ กฎหมายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่คุมน้ำทิ้งจากปลายท่อเนี่ยก็คืออนุญาตให้ปล่อยสารพิษ
ครับ
ตะกั่วสารโลหะหนักต่างๆหรือสารอื่นๆที่อันตรายเนี่ยก็ยังปล่อยได้ในปริมาณที่
จำกัด
จำกัดไว้มีเพดานนั่นคือปล่อยออกมาอยู่ดีสามารถสะสมได้ซึ่งนี้มันใช้อย่างเดียวเหมือนจากปัจจุบันเนี่ยไม่พอ
ครับ ครับ
เราต้องไปมองที่ต้นทาง คือทำยังไงให้อุตสาหกรรมเนี่ยไม่ใช้ตั้งแต่ต้นทาง
อืม
ซึ่ง ก็ก็มันก็มีกฎหมายต่างๆนานาหรือมีการรณรงค์
ครับ
ให้ไปถึงจุดนั้นได้ เช่นภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยอาจจะออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มันไม่ต้องใช้สารพิษ ไม่ต้องใช้สารเคมี หรือใช้อันที่มันปลอดภัยกว่า
ครับ
และอีกอันหนึ่งตัวที่ แนวทางที่ Greenpeace รณรงค์ในปัจจุบันนี้และอยากจะผลักดันให้เป็นกฎหมาย คือว่าใช้การโปร่งใสทางด้านการรายงานข้อมูล
อืม
มาเป็นตัวผลักดันให้เกิดการลดมลพิษ
ครับ
ก็คือโรงงานเนี่ยจะต้องบอกว่า สารเคมีนี้นี้เขาใช้มา เท่านี้ปริมาณเท่านี้เท่านี้นี้แล้วปล่อยออกมาเท่าไหร่บ้างในน้ำในอากาศ
ครับ ครับ
เมื่อข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันโปร่งใสประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ ภาคอุตสาหกรรมสามารถรู้ตัวเองได้ ภาครัฐตรวจสอบได้ มันก็จะทำให้เกิดการโปร่งใส แล้วก็เป็นตัวผลักดันให้เกิดการลดเอง
ครับอย่าอย่าเหมือนกับเทปโก้นะไอเทปโก้ที่ของ
อ่าใช่อันนี้ก็คือเขาก็ อ่ารายงานเท็จอ่า
นิวเคลียร์ที่ เอ่อฟูฟูฟุกุชิมะเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
แบบรายงานเท็จหรือว่าไม่รายงานเลยประมาณสักโอ้โหสิบเอ็ดปีอะคุณ
ใช่อันเนี้ย ใช่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ที่เห็นความสำคัญใช่ไหมฮะว่าไอรายงานสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องโปร่งใส
ครับ ครับแต่พวกผมถามอย่างนี้แล้วกันว่าเอาละแนวทางที่ที่ที่เราพยายามผลักดันเนี่ยการที่จะให้โรงงานอุตสาหกรรมไม่ปล่อยสารพิษออกมาเลยเนี่ยในต่างประเทศนี่มันมีเหรอฮะหรือว่าส่วนใหญ่เขาก็ก็ก็กฎหมายบ้านเราก็คือมันมีการปล่อยออกมาได้ตะกั่วในปริมาณที่จำกัดอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือคือ ฮะคือหนึ่งถ้าต่างประเทศเองเนี่ยถ้าเราดูกฎหมายของในฝั่งยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นเองถ้ามองใกล้ๆในเอเชียเนี่ย มาตรฐานตรงนี้เขาค่อนข้างที่จะเข้มข้นกว่าถ้าเขาพูดถึงปลายท่อนะฮะแล้วเขาเขามีมาตรการที่ลดตั้งแต่ต้นทางอย่างเช่นเขาห้ามใช้สารเคมีหนึ่ง
ครับ อืมอืมอืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเป็นร้อยๆแล้วก็หรือกำหนดให้ใช้ได้แค่นิดเดียวแล้วมันยังมีดูในตัว
ครับ
Product อีกว่าห้ามมีสารพิษเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ครับ อ่าอ่า
ในขณะเดียวกันประเทศไทยเนี่ยยังตามตรงนี้ไม่ทัน
และกับประเทศไทยที่เป็นประเทศกำลังพัฒนากับเราไปเปรียบเราไปเปรียบเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วที่เขาสามารถดำเนินการได้
ใช่กลายเป็นว่า อ่า ฮะฮะฮะ
อันนี้เราจะทำยังไง
คือคือผมว่ามันมันไม่ควรที่จะต้อง double standard คือกลายเป็นว่าถ้าเกิดกฎหมายของเรามันอ่อนแอเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็เป็นเป็นแหล่งเปิดประเทศที่เปิดรับมลพิษ
อืม
นะฮะประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็ส่งออกอุตสาหกรรมสกปรกเนี่ยมายังประเทศไทยประเทศไทยก็อะไรเหลือแต่อะไรฮะกลายเป็นที่รองรับมลพิษใช่ไหมฮะเป็นแหล่งของโรงงานอุตสาหกรรมสกปรกใช่ไหมฮะเงินที่
อืมอืม ครับ
<laughs> พวกนี้ได้ไปก็กลับประเทศเขาซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะต้องมองว่าเฮ้ยเราจะต้องเปิดรับอุตสาหกรรมที่สกปรกตรงนี้อาจจะต้องปรับ มาตรฐานให้เราเท่าเทียมกัน